เติมพลังกันที่เริ่มมาก็มีกบแล้วหางหมูก็อร่อยนะครับ
ลูกของน้องลอย
คือสีสันมันอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่ารสชาติอร่อยมากดูสาวๆกินก็มีความสุขละครับสไตล์เกาหลีเลยเนี่ยครับว้าวจัดแล้ว
นี่สไตล์เกาหลีนะ บอกไปเลยจ้ะ
ยังไงขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีกับท้องฟ้ามืดมนกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับวันนี้เราก็จะพากันไปกินลู่นะครับหลังจากที่เราพากันกินลาบมาบ่อยละ มาทักทายครัวครุกเอียงเป็นไงบ้าง
สวัสดีเจ้า
โอ้โหวันนี้พาเหล่าน้องๆไปกินหลู้ฮิมตางใช่ไหม
ร้านนี้เน้นลู่นะคะ
เราก็อยู่โซนแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ
ค่ะ
มาทักทายสองสาวไตหน่อย ไม่ซุงอ้อว้าวโอ้โหเจอสองสาวไตอีกแล้วนะ ก็จะพากันไปกินลู่นะ
ค่ะ
น้องบัวลอยกับน้องแสงอิงกินได้ไหมครับ
บัวลอยกินได้ค่ะ
บัวลอยกินได้ต้องลองนะแต่แสงอิง
นิดนึงค่ะ ต้องลองค่ะ กินลาบสุกค่ะ
อ๋อกินลาบสุกไม่เป็นไร
ไม่เคยกินแต่ต้องลองค่ะ
จัดไปครับ แล้วจะติดใจครับพี่ก็นานๆกินทีนึงครับร้านนี้อร่อยจริงก็เลยอยากจะพาน้องๆไปกินด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดินทางกันต่อเนาะ
ใช่แล้วค่
ค่ะ
ครับไปเลยจ้า
ะ วันนี้บดขนาด
ว้าว โอ้โห
มืดฟ้ามัวฝน
มืดฟ้ามัวฝนจริงๆครับวันนี้ หลู้ฮิมตางครับถึงแล้วครับร้านบ้านๆแต่รสชาติอร่อยสุดๆนะเคยมากินนานแล้วนะครับไปเลยดีกว่าวันนี้แต่งตัวงาม
มากิน
ลูกอะไป
ๆมากินลู่แต่ว่าแต่งตัวสวยมากเลยวันนี้อ่ะ
คนละสไตล์ค่ะ คนละสไตล์
ครับวันนี้สาวๆก็แต่งตัวกันโอ้โหกินกันไม่ลงเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่
วันแรกชุดกันไหม
จะไปกินเที่ยวในวันนี้นะครับเนาะ
คนละแนวเลยวันนี้พี่เอียงก็คนละแนวน้องก็คนละ
ครับ อ่ะคุณเอ็งมาโชว์ตัวหน่อย
วันนี้กระชากไปหน่อยต้อง
คุณเอ็งก็วันนี้กระชากไว้หน่อย
บัวลอยว่าต้องเปลี่ยนกับบัวลอยเนี่ย
โอ้โห สวยมากครับวันนี้ครับเดี๋ยวเติมพลังกันที่หลู้ฮิมตางกันนะมีของมากมายไม่ว่าจะเป็นลาบหรือว่าลู่หรือว่าของทอดอย่างอื่นนะเดี๋ยวไปดูในร้านเลยแล้วกันกับ
อร่อยด้วย ค่ะ ค่ะ
ป่ะหิวแล้วก็ต้องเติมพลังก่อนนะครับว้าว อ่ะสาวๆมาดูที่ร้านหน่อยนึงมีอะไรมั่งนะโว้เริ่มมาก็มีกบแล้ว
อ้วนมาก
ใช่ กบยัดไส้หรือเปล่าเนี่ย
น้องอยากกินจังเลยน้องขอหนึ่งตัวได้ไหมคะ
ได้ อยากกินอะไรสั่งเลยจ้ะ
วันนี้มาที่นี่ต้องกินหางหมูนะคะ
หางหมูก็อร่อยนะครับ
โอ้โหดีค่ะมีแอปอย่างเจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่แอปของอเจ้า
แอปอองอ
แอปอองอนะครับ
มาที่นี่ต้อง
มันก็จะแอปปลาดุกกับจิ้นส้มมกเจ้า
โอ้ปูนแอปปลาดุกกับจิ้นส้มหมูปะโท
แอป ปลาดุกจิ้นส้มหมกจิ้นส้มหมกนี่ต้องโดนนะเอาครับเอา
ลู่สิคะ
ครับ
<laughs> พี่เบียร์เงียบเลย
เอา จิ้นส้มด้วยเนาะเอาหลายๆอย่างหน่อยครับ
จิ้นส้มกบแล้วก็หางหมู
ครับ
เอาลาบดิบไหมวันนี้
ค่ะเอา
โอ้โห น้องบัวลอย
น้องไม่ได้กินนานแล้ว
ลาบหมูคั่ว
สายโหดอีกแล้วนี่นานแล้วใช่ไหมเนี่ย
นานไหมคะถือว่านานไหมคะ
นานอยู่ นานของน้องบัวลอยนี่ไม่กี่วันนะครับ
มีเมนูใหม่ด้วยยำยำ
ครับ
โอ้เองอยากกิน
ส้มตำ
มีกบมีกี่ส้มลู่นี่เอากี่ถ้วยค่ะ
ส้มตำไหม
ถ้วยเดียวเจ้า
ครับ
เอากี่ถ้วยดีคะชิมก่อนเนาะ
ชิมก่อนครับชิมก่อน
สาวๆยังไม่เคยกินเตื้อ
เดี๋ยวต้องลองดูถ้าขาดเหลืออะไรค่อยสั่งเพิ่มนะครับนะอ๋อเขาเรียกว่ากบอัวน้องบัวลอยอยากกินกบอัวนะ
กบอัวข้างใน
ครับ
กบแบบนั้นก็ได้
ยัดไส้เหรอคะ
ข้างในจะมีหมูกับเป็นเครื่องเป็นตะไคร้ขมิ้นอย่างนี้เจ้า
ยัดไส้หมูตะไคร้ขมิ้นนะคะว้าว
อืม ครับ
โอ้อันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราคั่วหนึ่งจานนะคะ10 โมงถึงกี่โมงคะแม่
เดี๋ยวก็ประมาณ2 ทุ่มอ่ะเจ้า
2 ทุ่มเลยนะคะโอ้ กบ อัวเมนูใหม่นะคะ หางหมูมาร้านนี้ต้องได้กินนะคะนี่ ลูกของน้องลอย ระวังจะเบื่อลาบหมูนะ มักลูแต่เนาะ โอ้เครื่องเยอะมาก ร้านเปิดมากี่ปีแล้วเจ้า
20 กว่าปีแล้วเจ้า
20 กว่าปีแล้วปะโถ ร้านโบราณเลยนะคะเดี๋ยวสาวๆเสิร์ฟเลยนะคะโอ้ ไป เจ้า มาแล้วไปทิพย์น่ากินมาก โอ้โห โอ้โหโหโห ไม่ธรรมดานะ โอ้แอบอ่องออปรุงเรียบร้อยเนาะ พร้อมห่อตองเจ้า โอ้ ทำเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
เจ้า
ขายดี
ว้าวนี่คือไฮไลท์ของที่นี่นี่ก็คือลู่นะครับเขาจะมี ไส้กรอบใช่ไหมเนี่ยครับเอามาโรยหน้านะครับซึ่งน้องบัวลอยก็
เหมือนเป็นไส้
คลุกเขานะ
แม่นไส้กรอบไส้ทอด
ไส้ทอด
แล้วก็จะมีอะไรเนี่ยมีกระเทียมหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไส้ทอด ค่ะ
คือสีสันมันอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่ารสชาติอร่อยมากนะครับนะ
ต้องกินยังไงล่ะคะพี่เบียร์สาธิตสิคะ
สดเลยค่ะ
อ๋อได้จ้ะ
สดไม่กินกับข้าวกินสดๆเลย
แล้วก็นี่คือกบอัวใช่ไหมครับ
อันนี้
กบอัว หางหมูทอดกรอบ
อบ อบอบอบไม่ได้ทอดค่ะ
อ๋อหางหมูอบกรอบ
อบที่เราย่างเมื่อกี้
ครับ ลาบคั่ว
ว้าว
เสร็จแล้วก็ลาบดิบนะครับว้าว
ของโปรดลอย ของโปรดน้อง
จัดไปเดี๋ยวให้แสงอิงกินกบกับกินหมูนะครับนะ
ลอยชิมลูกก่อนเหรอ
กิน โอ้เราเอาจริงเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว
หืมคำแรก
มาแล้วครับแดงๆครับ
คำแรกเพิ่งเคยกินล่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงลูดอ่ะ
ฮะ
อ๋อมีเครื่องปรุงด้วยเหรอครับอืม
ต้องใส่อะไรบ้างคะแม่
มีพริกแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำหอมดอง
อ๋อต้องมีปรุงด้วยหอมดองน่าจะใส่ด้วยต้องปรุงใช่ไหมครับ
อ๋อ ร้อยปรุงก่อน หอมดองหวานไหมน้อง
กระเทียมดองไหม
เป็นไร
ว่าหรือว่าหวานแล้วครับ
หวานหรือว่าพอดีแล้วหรือว่าใส่พริกเพิ่ม
ครับ
พอแล้วค่ะ
ฮะ
เรา อ๋องั้นต้องลองไหมอ่ะผมยังลองไหม
เบียร์ทิพย์นั่นแหละลองนั่งนั่งนั่ง
มา ขออนุญาตชิมหน่อยนะ ใส่อิงกินอย่างอื่นได้เลยนะ
เปิบ กินอย่างอื่นได้เลยจ้า
อืม
หวานก่อน
อืม
เป็นไงรสชาติข้าวอ่ะ
ไม่คาวอ่ะแต่ไปที่ชอบหวานน่าจะใส่น้ำกระเทียมดองหน่อยนึง
อ๋อใส่กระเทียมดองสักหน่อย
น้องต้องลองกินหวานได้ไหม
พริกป่น
ได้น้องชอบหวาน
อ๋อกินนิดนึงเนาะ
พริกสักหน่อย
ค่ะ
ต้องเติมนิดหน่อยครับ
พริกนิดหน่อยก็ได้ค่ะน่าจะอร่อย
อืม
อร่อยค่ะไม่คาว
มีรส หวานไหม
กลมกล่อมกับอันนี้
ครับ
อะไรนะคะไส้ทอด
ไส้ทอด
ใส่ทอดนะ
แต่หนูขอกินลาบหน่อยนะ
แสงอิงต้องหลบฉากก่อนนะ
อยู่หลังฉากกันนะ กินได้เลยน้องกินลาบสุกก็ได้
อร่อยลาบอร่อย
ฮะลาบเหนียวเหนียว
ลาบทุกที่ไม่เหมือนกัน อร่อยกันคนละแบบ
อืม
ค่ะ
น้ำกระเทียมดองอร่อยขึ้นครับ ฮะ
จะหวานหวานเนาะ
หวานครับ
อันนี้เครื่องเยอะมาก
อืม
เหรอเครื่องเยอะจริง
ค่ะ
กระเทียมก็ให้เยอะนะ
น้องชอบมาก
ครับ
อือหือ
อืม
พี่เบียร์ชิมสักคำ
ลำแต่
เอาได้จ้ะอันนี้รสชาติที่นี่เป็นไงบ้าง
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะมาก
ต้องเยอะมาก
ไก่มาก
หอม
เอาเหรอ
กบโอ
อ๋อมันคือ
วา
หางหมู
เกือบ
เออ
น้องอยากกินขา
ได้เลยค่ะไส้ใน
เอาเลย
นะคะน้องขอกินสดๆกัน
ท้องมัน ได้
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยจริงครับ
ได้ยินเสียงเหรอกรุบ
ดู
ขาใหญ่มาก
กรอบมาก
กรอบๆเลย
ลาบคั่วก็น่าจะล้ำลำ
เสียง อิงต้องชิมลาบคั่วนะจ๊ะ เราสายสุกนะ
ร้านอยู่ใต้นี้ไงคะสวยมากเก็บของเนาะ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าเปิดโซนข้างบนด้วยค่ะ
อ๋อคล้ายๆหลงเข้านะคะ แต่ทำเป็นที่โล่งค่ะ สวยทำจากไม้ คิดถึงน้องเอเลยเนาะเอนี่ซดทั้งถ้วยเลยอะ
ใช่ ใช่เขาเป็นสายลูกจ้ะ
สายลู
อย่าไปยอม
อย่า
แต่ลาบนี่อร่อยจริง
มาเลย
พี่เบียร์ดูจานให้เบียร์สิ แดงแดง
ครับ จริงๆครับ ก็กินอาหารเช้าอาหารกลางวันกับสาวๆก่อนนะครับนะวันนี้แต่งตัวสวยๆพากันมากินของโหดเลย
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่สวยๆนะคะวันนี้ เราลืมจำเลยค่ะ
ครับเลยเนี่ย
วันนี้กินยั่วๆแล้วกันนะคะ
ครับ
เราไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ เหลือตำไทยไข่เค็มเออไม่
อ๋อมันต้มไทยเหรอ
ไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่า เครื่องเยอะลาบอ่ะไม่กักเนาะ
เขาบอกว่าร้านลาบแต่ละที่อร่อยแบบ
อืม
แตกต่างกันไปนะอร่อยคนละแบบเนาะ
คุณเนาะความเป็นคน
ปลาร้าไข่เค็ม
ปูปลาร้าไข่เค็ม
อืม
ทำครับว้าว
ของอิง
จัดไปสาวๆ
กินแต่ไข่แดง
อืมได้ ไข่ขาวมันเค็มใช่ไหม
ค่ะ
อืม
โอ้ใส่ไข่เค็มนะครับ ชิมน้องบัวลอยน้องสิงห์เอาเลยจ้ะ
สดแซ่บ
นี่โอ้โห
แดงมาก
โอ้โหหอมเหมือนตอนไหนเนี่ย
แซ่บเนาะไม่หวาน
อร่อย
อืมมาคั่วเราอ่ะ ต้องมาตามกันนะคะ
อร่อยมาก
ครับ
มีเพจด้วยเดี๋ยวเด้งเพจให้นะคะ
ใช่
หลู้ฮิมตางแถวแม่ออนค่ะ หมูนี่สุดยอดเนอะ กรอบกรุบ
อ่ะขอแยกน้องบัวลอยกินหน่อยนะลาบอร่อยจริง
อืม
ละลายในปากกันเนาะ เลขที่ออกออด
เลขที่ออก
390นะครับนะก็
กินตั้งหลายอย่าง
อิ่มมากเลยกินหลายอย่างนะครับก็เดี๋ยวไปสถานีกันต่อไปดีกว่านะสาวๆครับ
กินของหวานแป๊บนึง
ไปเลยจ้าว้าว
ฝนตกแล้ว
จ้า ไปไหนต่อดี
บัวลอยกินกบเลยค่ะทำให้เราโดนฝนนะ
อ๋อเกี่ยวไว้เนี่ย <laughs> กินกบแล้วฝนตกเลยนะ
เองนี่
อ๋อน้องสายอิงเขาประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวพาน้องสายอิงไปย้อมใจกินของหวานก่อนเพราะว่าสายโหดเกินไปน้องสายอิงจะกรี๊ดแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> อ๋อจะเป็นลมใช่ไหมนะ
เองจะบอกจะเป็นลม เห็นเลือดจะเป็นลม
หน้าซีดเลยเนาะครับไปลุยกันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โซนสนามกีฬา 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พาสาวๆมาคาเฟ่มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับโอ้โห ไม่สูงแค่น้องบัวลอยไม่สูงแค่แสงยิงอ้าวพอดีว่าพากันมาพักผ่อนหย่อนใจร้านมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นแนวคาเฟ่เนาะครับแสงอิงก็ชอบมากเลยนะ
ไม่ซุงอ๋อ ค่ะ
<laughs> ถ้าในนี้พอไหวไหม
ไวค่ะ
แต่ถ้าเป็นของดิบนี่ไม่ไหว <laughs> ให้สาวๆมาใส่ แมสป้องกันกันก่อนนะครับนะ
ร้านสวยนะ
ไปข้างในกันค่ะ
ครับไปเลยจ้ะว้าว มาเที่ยวกันนิดนึงสแกน ใส่เจลล้างมือก่อนครับไปเลยดีกว่าโอ้ร้านเขาเป็นร้านพิซซ่าเลยนะสวยเนาะครับ โอ้นี่คืออบพิซซ่าอย่างนี้เลยนะครับ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับนี่ ว้าว
ลองไหม
นี่คือแป้งพิซซ่าครับ
โอเคกินพิซซ่า
สาวๆตื่นเต้นใช่ไหม สาวๆตื่นเต้นเหรอ
ไม่เคยกินพิซซ่าค่ะเคยกินแต่ผักกาดจอง
ไม่ อ๋อจริงดิ <laughs> เคยกินก็บอกแหมนะ
เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำแล้วก็มานั่งข้างนอกไกลๆเนาะ
ได้เลยครับบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับพาน้องๆมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ตรงนี้ก็ได้นี่ก็สวย
ครับ
ข้างใน
ไปหาที่นั่งก่อนไหม สองสาวนี่เหมือนคุณหญิงคุณนายแล้วเนี่ย <laughs> สองสาวไตแปลงร่างนะว้าวร้านแบบคลาสสิกจริงๆสวยครับ ร้านตกแต่งความสวยงามมากเลย
สั่งข้างนอกไป
ได้เลยครับไป แสงอิงชอบงี้ก็ไม่บอก <laughs> จ้ะ พลังงานมาเต็มเลยนะเมื่อกี้ห่อเหี่ยว
เมื่อกี้เห็นเลือดแล้วก็ใจ
<laughs> อ๋อ ครับ น้องบัวลอยแนวนี้ได้ไหมจ๊ะ
สวยมากคาเฟ่น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ แสงอิงเจอร้านแบบนี้ปุ๊บพลังงานมาเต็มเลย หลังจากที่พาไปชิมเลือดมา
อิงจากเป็นลม
<laughs> กินของดิบ ใช่เจอของดิบจะเป็นลมเลยนะ
จากจะเป็นลม
มาแล้วชาเขียวกับอะไรครับครัวคุณนุ้งเอี้ยง
คาปูชิโน่เค้กมะพร้าว
อ๋อเค้กมะพร้าวนะครับนี่ สาวๆก็ไปเซลฟี่กันตามอัธยาศัยนะครับนะพาน้องๆมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินอะไรต่อครับ
ปิ้งย่าง
โอ้โหโซนปิ้งย่างนะก็
ค่ะแสงอิงอยากกินนะก่อนส่งแสงอิงกลับบ้านนะ
เลี้ยงขอบคุณน้องแสงอิงที่
มาร่วมงานกับเรานะคะหลายวันเลยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้สาวๆมาชิมเค้กแล้วก็กาแฟชาเขียวนะครับ มาแล้วแม่นางทั้งสองคน
ไปไหนมาจ๊ะ
ไปไหนมาจ๊ะ
เซลฟี่มา
เป็นไงมั่งถูกใจสาวๆเลยนะ
สวยมาก
สวย
จ้ะ
ค่ะหน้าร้าน
ครับ
อู้ สวยจะไหนละไปเลย
อ่ะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครัวซอง
ครัวซอง
ครัว
ไส้ไอ
ไอติม
ซองไอติมว้
ติม
อันนี้ชาเขียวของน้องใช่ไหมคะ
าว จัดเลยจ้ะสาวๆครับมา
ใจจะไหนละ
ได้เวลาแล้ว
โอ้
เค้กมะพร้าวกินกันไหวไหมเนี่ยไหวอยู่นะ
พี่เริ่ม
สังหาร
ไหวค่ะขนม
อะไรจ้ะ
พี่
หวาน
เรื่องของหวานนี่สาวๆนี่
เลงครัวซองก่อน
หลังจากที่ทานมา
ไม่เป็นสองรองใครนะครับ
ละลาย ขออนุญาตนะคะ เบิบ
โอ้โหเนี่ย
กรอบกรอบ
โอ้ดูสาวๆกินก็มีความสุขละครับ
อืมอยากกินอยู่นะไม่เคยกินเลย
หลังจากที่พาน้องแสงอิงไปบุกป่าฝ่าดงไป camping กันมานะ
ไม่เคยกิน
ไอซิ่ง
ครับกินจากน้องบัวลอย
เคยกินแต่น้ำ ที่เป็นสำเร็จรูป
น้องบัวลอยก็พอดีว่าไปทำธุระยาวนะก็จะได้มาเข้าคลิปเราอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่หลังจากนี้ไปก็สามารถไปลุยกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับแปะมือกับน้องแสงอิงนะครับ
อร่อยอร่อยสู้ลาบได้ไหม
นะ <laughs> ถ้าให้เลือกระหว่างลาบกับไอติมชอบอันไหน
ลาบ
ลา
โอ้โหสายโหดกับสายหวานมาเจอเนาะ
ต้องลาบก่อนค่อยมาของหวานไงคะ
อ๋อใช่ส่วนแสงอิงนี่ถึงกินไม่ดุแต่ลุยได้นะ จ้ะ
เรามากินของหวานก่อนมื้อเย็นค่ำๆเราจะไปกินของคาว พร้อมยังของคาว
พร้อมใช่ไหม
เนี่ยกล้ามน้องจะออกละน้องมาอยู่เชียงใหม่กล้ามน้องจะออกละ
อ๋อ
น้องจะเป็นปูละ
ไปบุกป่าฝ่าดงมาบ่อยเนาะก็เลยมาเติมพลังให้กับร่างกาย
ค่ะ
วิปครีมอร่อยมากเลยคุณเนี่ย
จ้ะ
หมดแล้ว
นี่วิปครีมหรือเปล่าน้องแสงอิง
ค่ะ
ครับ เค้กมะพร้าวของผมว่าฉ่ำมาก
อันนี้เมบี้อะโป๊ะ
สาวๆพักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อยามเย็นยามค่ำคืนนี้นะครับ พาสาวๆมาเดินย่อย อยู่หน้ามช.นะครับนะมหาวิทยาลัยมช.เชียงใหม่นะครับ
คุณครูเป็นสี
มา เดินดูของย่อยอาหารเพื่อที่จะกินของอร่อยในยามค่ำคืนนี้นะครับนะ ส่งแสงอิงกับแม่ฮ่องสอนแล้วว้าวใจหายเหลือเกิน
พี่เบียร์นี่ใจหายตั้งแต่เราไปตั้งแคมป์แล้วค่ะพี่เอีย
เนาะใจหายที่ camping ของเราละครับ ก็เดินย่อยกันก่อนนะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับโอ้ โอ้ชานมไข่มุกแล้วก็มีหมาล่าตรงนี้นะครับ โอ้ชารันจวนนะครับ ครับร้านค้าก็จะมีหลายโซนครับมีโซนเสื้อผ้า อาหารต่างๆนะครับบุฟเฟ่ต์เหรอ199โอ้ เราจะเป็นแนวนี้
อิงพร้อมแล้ว
ไอ้อิงพร้อมแล้วเหรอแสงอิงหิวก่อนเพื่อนเลย
หิวก่อนเลย
เออ
หิวแล้วเดินย่อยเยอะแล้วค่ะ
ครับ อ่ะเราลองมาดูนะว่าสาวๆอยากกินอะไรกัน ครับ อันนี้คือโซนญี่ปุ่นนะ ทาโกยากิโอ้น่ากินมากครับ ขอให้ดูหน่อยนะครับ
อร่อยนะคะสูตรต้นตำรับเลยค่ะ
ครับ ต้นตลับเลยนะ
ค่ะ
นี่ขนมย้อนยุคนะครับ
อันนี้ยูโน่ค่ะเล่นแล้วก็ตีมือเพื่อนทานค่ะตอนนี้ก็ยังเล่นค่ะ
ทานอยู่เลย เลออ๋อจ้ะ
หมากฝรั่ง
พี่เบียร์สูบบุหรี่ไหมตอนเด็ก
ครับ โอ้โหอันนี้คือบ่อยเลยนี่ <laughs> เป็นรูปแมวใช่ไหม อันนี้คือดักอายุดักแก่แล้วเนี่ยครับนี่
แล้วก็มันจะมีอะไรนะ
อุ้ยนมนิด
โอ้โหคือลูกอม
อันนี้แตกในปาก
ระเบิดในปาก
ใช่ แต่ตรงไหนคะ
เดี๋ยวฟันผุนะเด็ก
อ๋อข้างในเลยครับ ครับ
เดี๋ยวกินหลังอาหารเนาะ
ได้เลย ครับ โอ้นี่อะไรเนี่ย
มาลาหรือเปล่า
ไม้ละ10 บาททุกอย่าง
โอ้
โอ้ กำลังการงานสร้างนะครับ ขนมโตเกียว
อันนี้ไม่ใช่แมลงวันนะผึ้ง
โอ้พึ่ง สั่งได้เลยนะครับ เคบับนี่อร่อยนะเนี่ยครับ ได้อะไรจ๊ะ
เสื้อผ้ามา
โอ้โหจัดไปจ้ะไปหาอะไรกินกันต่อเนาะ
ลงแล้ว
กระเป๋าเบาแล้วค่ะ
<laughs> ได้เยอะแยะเลย จ้าโอ้โห
แบนแล้ว
ครับหลังจากที่สาวๆไปช้อปปิ้งกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันมากินหมูกระทะสไตล์เกาหลีที่ฮงแดนะครับซึ่งต้นยางเลยนะสารภีนะครับมา กินกันยามค่ำคืน กันดีกว่านะครับอ๋อสาวๆจองโต๊ะได้แล้วนะโอ้โห อ๋อกระทะจะเป็นแบบนี้แล้วมีถุงมือให้เราด้วยนะโอ้ไม่เคยกินนะเนี่ยแต่น้องบัวลอยมาบ่อย
ไปเอาข้างในใช่ไหม พี่เบียร์ไม่เคยกินแนวเกาหลี
<laughs> ไม่เคยนะครับปกติจะกินแต่หมูกระทะนะครับ
เอาไว้พี่ก็ได้
ตามกันมาเอาวัตถุดิบข้างในก่อนนะครับว้าว มีหลายอย่างมากมายเลยครับ มีหยกเส้นต่างๆครับ
อันนี้เส้นอันนั้น มาลา
อ๋อเส้นมาลาเหรอมีปลาดอลลี่นะครับแล้วก็เห็ดนะครับ
เห็ด
เห็ดเข็มทอง
จัดเต็มเลยนะเองหิวไปหาสาวๆนู่น
ครับ
โมไม่ได้โมโหหิว
แสงอิงบอกว่าเมื่อกี้หนูอิ่มตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนูหิวเต็ม 100%แล้วนะครับนะโอ้โห
หิวจัด หิวจัดเลยหิวจัดเลย
น่าอาหารน้องอ้วนอะไรเนี่ย
อ่ะมี 3 ชั้นโอ้สไตล์เกาหลีเลยเนี่ยครับ
อิงสไตล์เกาหลีนะ
ค่ะ
ว้าวน้องบัวลอยบ่อยๆนะ
ที่ขาดไม่ได้คือผักนะคะมากินหมูเกาหลี
เผื่อ
อ๋อจ้าครับ โอ้ ถ้าไม่ได้น้องบัวลอยแนะนำมาคงไม่ได้มากินร้านนี้เนี่ยครับ ผักก็น่ากินนะเนี่ยครับ
นี่ไก่ อันนี้เนื้อหรือเปล่าแดงๆ
ไม่แน่ใจนะ
หมูเป็นก้อนๆเนื้อนี่เบียร์พอ
ครับ โอ้จัดไปพวกนี้เอาให้หน่อยครับเดี๋ยวพี่กินเนื้อนะน่าจะใช่แล้วแดงๆแบบนี้ครับ
ตับไม่เอาเนาะ
ครับเอาเนื้อเอา3ชั้นครับ
เอาไปละค่ะสาวๆไปเผื่อละ
โอเคครับ
นี่โทษค่ะ
ส่วนผักเมื่อกี้น้องบัวลอยไปแล้วนะแล้วก็มีผลไม้
เอาน้ำนี่น้ำจิ้มสไตล์เกาหลีเลย
โอ้ปกติกินแต่หมูกระทะนะแต่โซนเกาหลี
โอ้
อันนี้คือกิมจิ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ๋อกิมจิเหรอ น้องบัวลอยจะถนัด สไตล์เกาหลีนะวันนี้ขออนุญาตตามสาวๆเลยแล้วกันนะเพราะพี่ไม่ค่อยถนัดจ้ะ ครับ อันนี้คือเป็นน้ำซุปเหรอครับน้องบัวลอย
ค่ะน้ำซุปค่ะ
โลอ๋อเนี่ยครับไอเราก็ไม่ถนัดก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> งงเป็นไก่ตาแตกเลยตอนนี้
แล้วก็น้ำจิ้มตรงไหน
ทำไมดูคล่องแคล่วจัง
เราต้องรวดเร็วในการหยิบวัตถุดิบค่ะ มันจะไม่ยากแล้วค่ะ
อ๋อ จ้าจ้าโอเคโอเคครับอ่ะ
หิวหิว
เอาหิวโมโหหิวแล้วแสงยิงหนูกินได้ทุกอย่างแล้ว <laughs> จัดไป ไหนๆก่อนกลับแม่ฮ่องสอนก็ต้องเอาให้เต็มที่นะจ๊ะครับ
ต้องอ้วนก่อนค่ะ
ได้อ้วนก่อนกลับแล้วก็เข้าไปรถที่แม่ฮ่องสอนเนาะ
ค่ะ
<laughs> จ้ะ
ค่อยไปดินออก
ได้เลยโอเคค่ะครับ
เตรียมให้แล้วน้ำจิ้ม
อะอะไรเอ่ย
น้องแนะนำน้ำจิ้มน้ำจิ้มสามรสเด็ดมาก
น้องบัวลอยน้ำ จิ้มอะไรเนี่ย
สามรส
สามรส
อ๋อสามรสเป็นสีขาวๆขุ่นๆนี่เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้คล่องแคล่วเลยน้องบัวลอย <laughs> สมแล้วถ้ามาอยู่เชียงใหม่บ่อย
ค่ะพี่น้องพามากินที่นี่บ่อย
อ๋อจ้ะ ย่างกันอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อหม้อโบราณ
สามชั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
จัดไป
โอ้
ว้าวจัดแล้ว
จับกันเลยจ้ะ
แสงอิงนี่ไม่เคยกินแต่ดูคล่องมากเลยอ่ะ
คล่องจัง
<laughs> ดูกลมกลืนสุดๆอ่ะครับ ใช่ไหม
เข้าเมืองตาหลิว
ครับดูแบบนี่คือคนไม่เคยกินนะแต่คล่องกว่าเบทีอีกครับเบทีไม่รู้เรื่องเลยนะตอนเนี้ยครับ
อ๋อคือบอลตรงกลางอ่ะ
อ๋อน้ำซุปไปตรงกลางแบบนี้นะครับนะโอ
จะอยากได้เส้น้ดำๆไม่ออกมาเหรอ
ผมประทับใจ
อันสาหร่ายเหรอ
อาหารเกาหลีมากเลยครับมันแปลกตาดีนะครับ
ไม่ใช่
โอ้ยกินเป็นนะเธอ
โอ้โห อ่ะ
ไม่เคยกิน
สาวๆ ก็ จัดเต็มเลยค่ำคืนนี้ครับ
เอาเป๊ปซี่นะ
เอาแก้วเดียวไปละ จัดไป
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับว้าวหน้าตาดูดีมากครับ
เออกินเลยค่ะ กินยั่วๆแล้วกันนะคะวันนี้
ใช่วันนี้กินเยอะๆวันนี้อยู่กันทั้งวันเลยนะน้องบัวลอยเนาะ
ใช่
ไปกินเที่ยวนะครับนะแล้วก็ไป คาเฟ่นะครับนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องบัวลอยมาแปะมือกับแสงอิงนะครับนะเพราะแสงอิงจะต้องเดินทางกลับแม่ฮ่องสอนก่อนแต่ว่าน้องแสงอิงจะมาหาเราเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
บัวลอยก็อยู่กับพี่ก่อนนะ
อยู่เรื่อยๆ
อยู่เรื่อยๆเนาะ
<laughs> จ้ะ อ่ะขอชิมเนื้อหน่อยครับนี่ไหน
แดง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 
อ่ะขอสะดุ้งขอสะดุ้งครับ
น้ำจิ้มลำเหรอ
ชอบน้ำจิ้มซุกี้ครับ
จิ้มขาวๆอ๋อ มาแล้วอะไรมาอีกอิงจัดการให้หมดเด้อ
เนื้ออร่อย
โอ้ยหิว
เนื้ออร่อยมากครับ
เนื้อ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆอาหารไม่ไปไหน
ค่อยๆค่อยๆยิง
เดี๋ยวพี่เบียร์กินหมูหมด
พี่กินเนื้อจ้ะพี่เน้นเนื้อละ
อ๋อผักแบบนี้นะจ๊ะพี่เบียร์แล้วก็
ครับ
แอบเอากิมจิบัวลอยมานะ นี่ น้ำจิ้มแล้วแต่ชอบพี่จริงมันมีน้ำจิ้มเกาหลีด้วยเนาะอะไรเนาะ
แบบนี้นะครับ ครับ
แต่เราน้ำจิ้ม สามรสมา คนเมืองกินสามรสเนาะ
กิน ตอนแรกนึกว่าโต๊ะเต็มแล้วนะพอดีเหลืออีกหนึ่งโต๊ะพอดีเลยเรามาสายไปหน่อย <laughs> เรามาช้านะ มาถึงร้านก็คนเยอะแยะมากมายเลย
เราเกือบ เราเกือบมาไม่ทันโต๊ะเกือบเต็มเลย
อ่ะ แสงอิงเป็นไงบ้าง ผ่านไหมจ๊ะ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องมาอีกนะคะ
ได้จัดไป
ชอบไหม สามรสเหรอคะ
ขาวๆนี่อร่อย
ครับ บ้างนะน้องบัวลอยนะเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะอิงยังยกตัวเองมาไม่ไหวเลยค่ะ
เฮ้ยแสงอิงอะไรเนี่ยโอ้โห
กินเยอะเกิน ฝากท้องมาค่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ฮะ สองเรือล่ะ
อะไรเนี่ย
ไปฝากท้องมา
ไปฝากท้องมานะ
เจ้า
ก็เป็นทริป พาน้องๆมากินเที่ยวแบบเอาให้อิ่มหนำสำราญเลยเนาะ ก็น้องแสงอิง
อ้วนไปตามกันเลยนะ
น้องแสงอิงไว้ค่อยไปรถที่แม่ฮ่องสอนนะจ๊ะ
รู้สึกว่าแขนใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
รับกับ
<laughs> สู้ๆ
ทุกอย่างอวบ
อ๋อจ้ะยังไงก็ขอให้แสงอิงเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวน้องบลอยจะมาทำหน้าที่แทนแล้วกันเนาะ
ไปแล้วเด้อ บาย
ไปเตอะ
แปะมือกันก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
คร
แล้วก็ขอบคุณพี่เบียร์นะคะ
ับ ก็
ที่ดูแลอย่างดีตลอด น้องมาอยู่เชียงใหม่ค่ะ
จ้ะโอ้โห
ทั้ง บวมน้ำบวมอาหาร
เฮ้ย
บวมขนม
บวมอาหาร บวมขนมนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้สถานการณ์ปกติจะไปเที่ยวหาที่แม่ฮ่องสอนนะจ๊ะเนาะ
ค่ะ ไปลุยกันต่อที่แม่ฮ่องสอนนะคะ
จ้ะยังไงขอขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันคลิปห
ค่ะ
เจอกันนะ
น้าเนาะจ้ะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
ยินดีนำอ๋อค่ะ